หนุ่มกรรชัยรู้สึกผิดเรื่องศรรามและติ๊ก เผยจำนวนเงินที่โอนให้ติ๊ก ขอให้หยุดแต่ผิดสัญญา ถือเป็นกระแสข่าวที่ได้รับความสนใจอย่างมาก ตลอดระยะเวลาสักพักใหญ่ที่ผ่านมาสำหรับกรณีเรื่องราวความบาดหมางของหนุ่มศรรามเทพิทักษ์และอดีตภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์และอีกหนึ่งพิธีกรที่ได้สัมภาษณ์เปิดใจถึงชีวิตคู่รักของทั้งคู่เป็นคนแรกนั้น ก็คือพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนั่นเอง โดยล่าสุดหนุ่มกรรชัยได้ออกมาเปิดใจในรายการไทยรัฐทอล์กพูดคุยถึงประเด็นดังกล่าว แถมยังบอกด้วยว่าข่าวไหนที่ทำงานมาแล้วรู้สึกผิดพลาด หนุ่มได้ตอบว่าอย่างเรื่องคุณติ๊ก อดีตภรรยาของศรราม เป้าประสงค์จริงๆแล้วไม่ได้อยากให้ออกมาเป็นแบบนั้น ผมเป็นคนนัดน้องมาเอง พอตอนเข้ารายการแล้วผมถามคำถามที่ผมถามไปแล้ว ผมบอกให้คิดดีๆก่อนที่จะตอบ เป็นการเตือนว่าอย่าตอบอะไรมาเพื่อเป็นการด่าตัวเอง เพราะเมื่อไรที่ด่าตัวเอง คนอื่นเขาก็จะด่าเราด้วยเหมือนกัน และติ๊กจะพรั่งพรูอะไรแบบนั้นไม่ได้ ติ๊กมีลูก โตมาลูกก็ต้องมีสังคม เรามองว่าอย่าพูดอะไรที่มันโดดมากไป เพราะมีผลกระทบกับลูก พี่ก็เสียใจเรื่องนี้ เป้าหมายเปลี่ยนไม่สามารถ control ได้แล้ว วันรุ่งขึ้นเขาจะออกอีกรายการ ไม่มีใครรู้เลยว่าเราบอกเขาว่าหยุดเถอะ แต่เขาบอกว่าอยากไปแก้ข่าว เขาบอกเขามีค่าใช้จ่ายต้องใช้ พี่ถามติ๊กเขาจ้างเท่าไหร่ ติ๊กบอก 20,000 พี่โอนให้ไปเลย 20,000 เพราะไม่อยากให้ติ๊กไปออก ผลมันจะตามมาที่ลูก ผ่านไป 3 วันเขาก็ไปออก แต่พี่ไม่ได้โกรธน้องเขานะ เรากลับคิดว่าเราเข้าไปเสือกเรื่องของทุกคนได้ พี่พูดเสมอในรายการข่าวใส่ไข่ ศรรามก็ไม่ควรออกมาพูด ศรรามพูดหล่อ พูดเป็นพระเอก พูดดีใครตาย ก็คือติ๊กอยู่ดี หรือศรรามออกมาพูดโปรเทคติ๊กอีกก็โดนอยู่ดี ส่วนเรื่องของซาร่าถามว่าทำไมต้องยังเอามาออกอีก หนุ่มกรรชัยบอกว่าอันนี้คือเรื่องของข้อกฎหมาย ส่งเสียจ่ายเงินตลอด วันหนึ่งพ่ออยากปกครองลูกตามข้อกฎหมาย ซึ่งเราอยากทำเรื่องนี้ เพราะตัวเราก็เป็นลูกนอกสมรส พี่ไม่อยากให้แม็กซ์เวลล์เป็นเหมือนพี่ในเวลาโตขึ้นมา ในอดีตพี่เคยขึ้นศาลตอนที่พ่อพี่ตาย ทนายถามพี่ว่าพ่อเขารับคุณเป็นลูกหรือเปล่า มันเจ็บปวดมากนะ พ่อไม่ได้จดรับเราเป็นลูก มันคือคำถามตอนโต พี่พยายามเอาทนาย เอาหมอเด็กมา เพื่ออยากชี้ให้เห็นถึงปัญหา เด็กต้องมีพ่อที่รับรอง ถ้าในอนาคตพ่อเด็กไปแต่งงานใหม่ แม็กซ์เวลล์ก็จะกลายเป็นลูกนอกสมรสทันที ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com